เย็ดกับแม่ ไอ้พวกที่บอกกำแพงไม่มีประโยชน์อะ พูดเหี้ยอะไรก็พูดไม่คิดไอ้พวกจันไรแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยพูดไม่เคยคิดเลยเอาสนุกอย่างเดียว ครับขอบคุณนะครับ นะฮะ นั่นแหละ พวกมึงแม่งเอาเปรียบกูหมดพวกมึงเอาเปรียบคนชั้นล่างหมด แล้วถึงเวลามึงก็เอาเงินภาษีของคนชั้นล่างเนี่ยไปยกให้เขมร ยังมีไอ้นาอดีตนายกบางคนก็เอาเงินสิบล้านไปให้เขมรไปทำสะพานเอาเงินไปให้เขาทำสะพานก็แทนที่จะเอาช่างบ้านเราจ้างแรงงานบ้านเราเขาจะได้มีกินในแต่ละวันในแต่ละวันเย็ดกับแม่ ไปตบปากรับคำจะให้เงินเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ฝั่งที่มาขอทานเราเนี่ยไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย แม่งบอกว่าถ้าเกิดจะสร้างสะพานต้องเอาคนของมัน สบายเลยดิ สิบสองล้านสิบห้าล้าน ลงทำถนนจริงๆห้าล้านอีกสิบล้านเข้ากระเป๋าตัวเองเดี๋ยวเอาไว้โปรโมท เฟซบุ๊ก ขับรถดีๆตกสะพานตายเหี้ยสะพานถล่มอย่างเงี้ยเย็ดแม่ใครจะรับผิดชอบ เขาให้เอาเงินไปสร้างกำแพง มันก็มีไอ้พวกเหี้ยๆจะไปสร้างสะพาน พอมีพอมีการจะสร้างกำแพงมีการพูดถึงจะสร้างกำแพงไอ้พวกจันไรแม่งก็บอกว่ากำแพงไม่มีประโยชน์ แล้วมึงมีบ้านมึงสร้างรั้วหาพ่อมึงเหรอ มึงมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ย มึงมึงสร้างรั้วติดมุ้งลวดติดเหล็กดัดมีประตูรอบอยู่รอบรั้วขอบชิดอย่างเงี้ยมึงสร้างหาพ่อมึงทำหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง ถ้ามึงบอกกำแพงล้อมบ้านไม่มีประโยชน์มึงจะมีกำแพงไว้ทำโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ มึงจะมีประตูใส่กุญแจคล้องกุญแจทำควยอะไรอ่ะ พี่น้องว่าจริงไม่จริง ไอ้พวกที่บอกกำแพงไม่มีประโยชน์อ่ะ แล้วเวลามึงอยู่ในบ้านมึงมีประตูหาพ่อมึงมึงก็เปิดให้คนแม่งเข้ามาเดเหี้ยเย็ดแม่จริงป่ะ พูดเหี้ยอะไรก็พูดไม่คิดไอ้พวกจันไรแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยพูดไม่เคยคิดเลยเอาสนุกอย่างเดียว แต่ทำตัวเป็นพระถังทำตังอย่างเดียวเย็ดแม่งไปบวชซะไอ้เหี้ย แม่งพูดแล้วโกรธเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนะครับ เออให้สิบห้าล้านมันไปซื้ออาวุธให้เรานะครับพี่ทวีศักดิ์บอกใช่เลยพี่รัตนมณีบอกหนึ่งเลยเชื่อเลยพี่แม่แม่ศรีบอกใช่เลย พี่ยักษ์พวงบอกถูกใจจังอ่ะอืมนะฮะจริงไหมนี่กดหนึ่งก็ยังมาด้วยเนี่ย จริงไหมพี่พิทักษ์ ที่ผมพูดเนี่ย คือเขาเขาสร้างกำแพงเพื่ออะไรครับ เขาไม่คบมึง ไอ้หลักหมุดหลักประเทศที่เขามีมีอยู่เนี่ยเขาก็ปักให้รู้เฉยๆว่านี่เขตกูนะ คือเขาก็ยังคบมึงอยู่ไงแต่ถ้าประเทศไหนแม่งสร้างกำแพงบังเอาไว้แสดงว่าประเทศนั้นไม่ครบแล้ว จริงไหมครับ ผมจะบอกให้นะมันมีไอ้พรรคการเมืองบางพรรคการเมืองนี่นะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ไปรับเงินจากต่างชาติมาเอะอะก็อ้าง ยู เอ็น เอะอะก็อ้างสหรัฐอเมริกาแม่งอ้างเขาอย่างเดียวเลยประเทศไทยเราปกครองเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระวชิระเจ้าพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อแผ่นดินที่แล้วเราก็มีพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พอผัดเปลี่ยนแผ่นดินมายุคนี้เราก็มีพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นเขาคือเจ้าของแผ่นดิน เขาเป็นเจ้าของแผ่นดิน ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ไม่ใช่ ยู เอ็น ทำไมทีพระเจ้าอยู่หัวเราทรงตรัสมีพระราชดำรัสมีพระราชดำริออกมาทำไมพวกมึงไม่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมยัดใส่หัวแล้วไปปฏิบัติไปน้อมปฏิบัติเวลาอยากจะได้เป็นนู่นเป็นนี่เวลาอยากจะมีตำแหน่งก็ไปสาบกสาบานยืนปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์ ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข พอมึงพูดเสร็จปุ๊บออกพ้นประตูวังได้แม่งวางแผนโกงกันเลยเฮีย วางแผนโกงกันเลยมึงลืมไปหมดทั้งหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยไปถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าแผ่นดิน อยากจะมีนู่นอยากจะเป็นนี่ แล้วบอกประเทศไทยจะต้องมีการเลือกตั้งนะครับทุกจังหวัด เลือกคุยอะไร เลือกมาแล้วให้โกงกินแบบนี้ใช่ไหมเลือกมาเป็นฐานคะแนนเสียงพวกมึงใช่ไหม จริงป่ะไอ้เฮียอย่างนี้เขาเรียกมาเฟียพี่สมพงษ์ อย่างนี้เขาเรียกว่ามาเฟียจริงไหมพี่รัตนมณี ใช่ไหมพี่ ประจิตนะครับใช่ไหม มึงกะเอาเป็นมาเฟียเลยอ่ะใครแม่ง พรรคไหนที่แม่งเป็นผู้ว่าจังหวัดไหนได้ก็แม่งเกษตรกูแล้วจังหวัดนั้น แล้วแล้วในหลวงกูจะมีอำนาจตรงไหน ในหลวงของพวกกูถูกถูกพวกมึงตอนอำนาจไปโอ้โห จนแทบจะไม่เหลือที่จะยืนแล้วอะ จนแทบจะไม่เหลือที่จะยืนแล้วอะ นี่ไม่เฉพาะความดีของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาเนี่ยไม่ไม่มีทางได้ยืนแน่นๆอย่างเงี้ย จริงไหมนี่เป็นเพราะสถาบันกษัตริย์เราตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับรวมถึงบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ย ร่วมรบทำศึกขี่ม้าถือทวนหอกดาบ ร่วมรบกับพระเจ้าแผ่นดิน ไอ้ที่บอกพระเจ้าแผ่นดินไม่เคยออกรบอะคุยเลยอะแล้วพระนเรศวรมึงว่าพระนเรศวรนั่งตบยุงไงเฮียก็อยู่บนหลังบนหลังช้าง ถือหอกถือดาบกันอยู่บนหลังช้าง นะสมย่าโมอ่ะ ท้าวสุรนารีอ่ะ ยังต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายขึ้นไปฟันซะอีนั่นแล้วขาดสักครึ่งเลย และสุดท้ายนะครับเราก็โดนฟันตายเหมือนกัน ย่าโม นี่ขนาดผู้หญิงนะ มึงคิดดูเอาก็แล้วกันนะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างเงี้ยถ้าไม่ปกป้องแผ่นดินเอาไว้ป่านนี้เราเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งรบกันยิ่งกว่านี้อีก จริงไหม ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็รับตังค์มาจาก ซี ไอ เอ ทั้งนั้นแล้วก็มาปั่นมาปลุกระดมนะฮะมาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ประเทศแม่งอ่อนแอลงจนกระทั่งไทยอาจจะต้องเป็นขี้โลกเอเชีย ตัวอย่างมีให้เห็น ผมถึงบอกว่าบุญบุญญาบารมีเนี่ยนะครับของ ในหลวงของเราเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยแม่งรักกันกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งได้ ใครจะสีไหนไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้สีไม่มีมีสีเดียวครับ นะครับสีน้ำเงิน สีของพระมหากษัตริย์ที่เราต้องรักษาเอาไว้รักษาเอาไว้ด้วยเลือดด้วยชีวิต นะครับใครที่แม่งพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์นะแล้วพูดไม่ดีผมเลิกคบเลยนะ ผมเลิกคบเลยไม่ต้องมีเหตุผลเลยจบเลย เพราะกูถือว่าประสบนิกรชาวไทยรวมถึงตัวกูเนี่ยลูกเจ๊กลูกจีนเนี่ยไอ้เหี้ยที่อยู่บนแผ่นดินนี้ได้นะครับทำมาหากินได้มีบ้านมีรถได้เนี่ยนะครับก็อะไรฮะก็เพราะแผ่นดินไทยไง แผ่นดินอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มึงลองไม่มีในหลวงเนี่ยป่านนี้เนี่ยยังไงนี่ขนาดมีในหลวงนี่บางทีแม่งยังจะยังจะเฉือนแผ่นดินเลย จริงไหมครับก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา แต่พบหลักฐานมีหลักฐานอะไรก็ส่งมานะเดี๋ยวบางทีกูทนไม่ได้กูจะเป็นคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษเองเลย นะครับอืม มันก็จะใช้ใช้คล้ายๆกับเขมรน่ะ จะคล้ายๆกับเขมรตรงไหนคุณรู้ว่า วันนี้เขมรมันไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว แม่งเอาตชดไปอยู่ตามต่างจังหวัดไปทุกจังหวัดลงไปในบ้านประชาชนทุกหลังไปทำไปสำรวจมโนประชากร ไปดูว่าสิบแปดถึงสามสิบมีใครบ้าง แล้วกำลังทำอะไรอยู่แล้วเอามาขึ้นทะเบียนไว้ มันไม่มีการเรียกให้ไปพบที่หน่วยอำเภอว่าที่ว่าการแขวงไม่มีนะครับเขมรไม่มีนะ เขมรแม่งลงไปเสร็จปุ๊บแม่งบันทึกไว้เลย ไอ้นี่ชื่ออะไรชื่อนายเมงประนามสกุลสมจอยอายุยี่สิบปีปัจจุบันนี้ทำไร่ไถนาอ่าใช่ไหมขึ้นทะเบียนไว้ แล้วก็ฉีกแผ่นหนึ่งบอกเวลาหลวงเวลาทางการเรียกต้องถือแผ่นนี้มานะ ถ้ามึงไม่มานะบ้านมึงไม่มาเนี่ยเดี๋ยวทางการจะยึดบ้านโอ้โหและเขมรก็ลำพังจะแดกนี่เหลืออยู่สุดท้ายแล้วที่จะมีให้แดกคือดินนะ ถ้าเขมรแดกดินได้ก็จบแล้วไอ้เฮียประเทศนี้ไม่มีเฮียอะไร นะครับและคนเขมรก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนะ Hello and the am am and the people Cambodia เอ่อเสียมตำรวจคือมาพูดในลักษณะที่ว่า คนไทยเนี่ยไม่เป็นภาษาอังกฤษ คนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ บอกกูไม่รู้จะพูดได้ไม่ได้กูไม่รู้แต่กูเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ประเทศไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร แล้วไม่นอกจากจะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นแล้วยังประเทศไทยยังไม่ได้อยู่ในอาณานิคมของใครมาก่อนด้วย ฉะนั้นการใช้ภาษาในฐานะประเทศที่ตกเป็นอาณานิคม การใช้ภาษาของประเทศที่ตกเป็นเมืองขึ้นเขาก็อาจจะมีความสามารถในประเทศภาษานั้นๆแล้วแต่ว่าเมืองไหนจะมาปกครอง อย่างเขมรเนี่ยนะครับ นะไอ้ประเทศเหี้ยเนี่ยมีปม เนี่ย ก็จะบอกให้กรอนเลยนะกับคนเสียมนี่มาพูดนี่ขอโทษนะก่อนที่จะมาด่าดิฉันเนี่ยพูดภาษาเขมรให้ได้ซะก่อน แล้วมาบอกว่าภาษาดิฉันนั้นไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมายพูดไม่ได้เลยสิเสียมอะเอาแต่ขโมยอย่างเดียวสิเห็นไหม ฉันน่ะภูมิใจในภาษาเขมร มึงจงภูมิใจไปเถอะ ภาษามึงมึงก็ควรจะภูมิใจเหมือนภาษากูภาษาไทยกูก็ควรจะภูมิใจเพราะกูมีภาษาเป็นของตัวเอง แต่ภาษาของมึงเนี่ยที่พูดไปแดกหมาไปพูดไปเนรคุณคนไปมึงจงภูมิใจไปอย่างนั้น พอมึงพ้นประเทศมึงไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีใครคุยเขมรมึงเข้าไปในประเทศลาวเขาเขายังไม่คุยเขมรกับมึงมึงยังต้องไปนะไปว่าวภาษาลาวอยู่เลย แล้วภาษาที่มึงพูดไปแดกหมาไปแล้วบอกว่าคนที่พูดภาษาเขมรได้เป็นภาษาเป็นคนที่มีความมีความรู้มีฐานะ เชิญเลยครับเพราะคนไม่มีฐานะอย่างกูก็คงจะไม่ต้องไปนั่งแดกหมาเหมือนพวกมึงแล้วกูเดินไปไหนมาไหนกูภูมิใจกับความเป็นไทยกูเป็นไทยแลนด์ไม่ใช่สแกมโบเดีย กูรู้ว่าพวกมึงมีปมกันมาตลอด ถ้าประเทศมึงเก่งจริงพูดภาษาอังกฤษเก่งพูด <coughs> ฝรั่งเศสคล่องปรืดคล่องปรืดเหมือนยืนเยี่ยวกันอย่างนั้น แล้วทำไมความสามารถของคนเขมรอย่างพวกมึงทำไมต้องตกเป็นเมืองขึ้นของเสียม แล้วในระหว่างตกเป็นเมืองขึ้นของเสียมอีกฟากฝั่งหนึ่งของมึงก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังนำหรือง่ายๆว่าเวียดนาม แล้วเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอีก อ๋อไม่ใช่สิเป็นเป็นประเทศในเป็นเมืองในอาณานิคมของฝรั่งเศสเป็นรัฐในอาณานิคมของเขา อันนี้แม่งเลวร้ายต่ำช้ายิ่งกว่าเมืองขึ้นอีก เพราะถ้ามึงเป็นเมืองขึ้นมึงยังมีสิทธิ์ที่จะคิดพัฒนาบ้านเมืองตัวเองได้ ยังมีสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายออกคำสั่งอะไรของมึงเองได้โดยไม่ต้องมาผ่านเสียมหรืออังนำแต่มึงตกเป็นรัฐในอาณานิคมของฝรั่งเศสคือมึงไม่มีสิทธิ์คิดเลย เพราะเจ้าอาณานิคมเขาจะเป็นคนออกแบบการปกครองมาให้พวกมึงหมดแล้วทั้งทั้งที่ฝรั่งเศส เขาก็ออกแบบการปกครองมาให้มึงอย่างดีแล้วกำลังเดินหน้าไปได้สวยสุดท้ายพวกมึง ที่พูดภาษาเขมรพูดภาษาฝรั่งเศสคล่องปรืดรื่นปื๊ดสุดท้ายมึงก็ฆ่ากันเองแล้วก็มาหาพ่อคนที่อะไรฮะคนที่สี่ก็คือจีนวันนี้มึงคบพ่อซ้อนเลยมึงคบทั้งจีนมึงคบทั้งสหรัฐ